สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่เรายังไม่ได้ย้ายคอกวัวออกจากหลังบ้านนะครับ ก็เพราะว่าพื้นที่ที่เฮาสินำคอกวัวมาเฮ็ดใหม่นี่แหละครับพี่น้อง ที่เฮาสิมาเฮ็ดคอกงัวใหม่ คือดินมันยังบ่ทันได้ที่นะครับ ถมดินแล้วแต่ว่ายังไม่อยู่ตัว ยังไม่ได้ระดับที่ต้องการ ก็เลยต้องเพิ่มนะครับ ถมเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็หลังจากที่ถมเพิ่มขึ้นก็สิปรับดินใหม่ ปรับดินแล้วก็สิให้ดินมันแน่นนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็จั่งค่อยย้ายคอกงัวออกมาเพื่อที่สิมาสร้างใหม่นะครับ สร้างจุดใหม่นี่แหละ ที่เตรียมไว้นี่คือนี่ครับ จุดนี้นะครับ การย้ายคอกงัวนี่ใช้เวลาบ่เกิน 2 มื้อครับ บ่ต้องฟ้าวนะครับพี่น้อง รื้อมื้อหนึ่ง เฮ็ดอีกมื้อหนึ่ง รื้อมื้อหนึ่ง เฮ็ดมื้อหนึ่ง งัวสามารถอยู่ได้ทันทีนะครับ นี่คือมาตรฐาน เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบเป็นทางการคือกันกับวัวฟาร์มนะครับ นี่คือวัวบ้านๆนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ เฮ็ดคอกแบบบ้านๆนะครับ <coughs> ยังบ่ทันได้ย้าย หนึ่งอย่างก็คือว่าหม่องที่เฮาสิเฮ็ดใหม่ยังบ่พร้อม สองก็คือว่าเฮารอที่จะนำขี้ฝุ่นหรือขี้งัวนี่แหละออกจากคอกเก่ามาใส่ทุ่งนานะครับ เนี่ย รอเบิ่งพี่น้อง โยกเข้าไป โยกเข้าไป โยก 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 โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก เอ้า เอ้า ว่ากันไปครับ แดดดีครับพี่น้องมื้อนี้ แดดก็ดี ลมก็ดีนะครับ นี่ สังเกตใบไม้ปลิวไหวครับ ใบบักม่วง ต้อม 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 ตอไม้ให้เนี่ย ดันเข้าใส่กันเลย <coughs> นี่นะครับ คือเครื่องทุ่นแรงนะครับ พอเฮามีเครื่องทุ่นแรง เฮาก็สามารถที่สิใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่ เพราะว่าถ้าบ่มีรถไถก็ได้ขนเองนะครับ ได้ยกกันเองนะครับ หนักนะครับพี่น้อง หลังเคล็ดแอวยอกไปหมดนี่ เพราะว่าตอนนี้ปู่ก็อายุหลายแล้วครับ คน 70 กว่าเนาะ มาเฮ็ดงานหนักลำบากอะ ถ้าเจ็บ ถ้าไอ้นี่มามันก็รักษายากครับ กว่าจะหายกว่าจะคืนนะครับ เนี่ย เคลียร์ ถมครับ ปรับใหม่นะครับ ก็สิเฮ็ด อาจจะเป็นแบบมีคอกวัวด้วยนะครับ แล้วก็มีคอกแพะนำ แล้วก็มีคอกไก่ แล้วก็มีกระท่อม กระท่อมโบราณนะครับ หลังหนึ่ง กระท่อมคล้ายๆ ว่ากระท่อมเป็นแอ้มฝากระแต มุงหญ้าคา ประตูก็สิเป็นประตูฝากระแต ประตูไม้ไผ่จั่งซี้นะครับ แล้วก็ล้อมรั้วโดยที่ใช้ไม้ไผ่ล้อมนะครับ ปักหลัก เอาตอไม้มาปักจั่งซี้นะครับ แล้วก็ไอ้แอ่งน้ำก็สิเป็นแอ่งดินนะครับ แล้วก็สิเป็นกระบวย กระบวยกระโปงบักพร้าวนะครับ ไว้ตักกินน้ำ น้ำฝนนะครับ ในแอ่งดินเย็นๆ นะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีอู่อันหนึ่งผูกอยู่ข้างกระท่อมนะครับ โอ้ย บรรยากาศ เว้าไปเว้ามาแล้วคือเห็นภาพนะครับพี่น้อง <coughs> ดินสวยนะครับ ดินคือมันเป็นหน้าดินนะครับ มันบ่แม่นดินที่เป็นขุดสระขุดหนองนะครับ แต่ดินพวกนั้นมันจะเป็นดินเหนียวครับ แต่นี่คือดินหน้าดินนะครับ ดินหน้าดินนะครับ นี่ ขุดเอาหน้าดินจั่งซี้ล่ะครับ นี่ดินจะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แถวนี้จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ สิเป็นหน้าดิน น่าจะพอแล้วครับ เพราะว่าถ้าถมสูงกว่านี้ก็คือสิสูงแฮงนะครับ คอกงัว ถมส่ำนี้ก็ปรับลงนะครับ ให้มันสูงกว่าคันแท อาจจะขยายออกข้างหน่อย ข้างละ 20-30 เซนนะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ หลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้นะครับ วันพุธที่ 31 นะครับ มื้อนี้สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเลย <coughs> เพราะว่ารายจ่ายทุกอย่างนะครับ จะมาถาโถมอยู่ในช่วงนี้ครับ <laughs> สิ้นเดือนนะครับ รายจ่ายแบบอลังการนะครับ จักเฮ็ดอีหยังแหน่จั่งค่อยมีรายจ่ายหลาย ครับ รถไถก็จะขึ้นไปปรับดินนะครับ นี่ เตรียมความพร้อมครับ เดือนหน้าครับ เดือนกุมภา ประมาณช่วงกลางๆ ถึงปลายเดือนก็จะมีการย้ายคอกงัวนะครับ ย้ายอยู่หั่นก็จะย้ายออกมาหมดนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ต้นบักม่วงเนี่ย ตั้งแต่ไอ้ห้องตุ๊กตานั่น โซนนั้นคือย้ายออกมาหมดเลยนะครับ แล้วจะลงดินเพิ่ม แล้วก็จะปรับดินให้มันใกล้เคียงกับระดับบ้านหลังใหญ่มากที่สุดนะครับ <coughs> รอติดตามครับพี่น้อง อีกหลายอย่างครับ อีกเยอะเลยล่ะ กว่าจะเสร็จเนี่ย กว่าจะเฮ็ดแต่ละอย่างแล้วนี่ อีกหลายครับ เพราะว่าเฮ็ดไปทีละอย่างเนาะ ทีละหม่อง ทีละจุด เฮาบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวจบนะครับ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ตามทุน ตามงบประมาณที่เฮามีนะครับพี่น้อง กะน้องสู้ทุกมื้อครับ สู้ทุกวัน สู้กับเวลา สู้กับใจ สู้กับแฮง สู้กับทุกอย่างอะครับ มีพ่อๆ แม่ๆ FC เป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ คอยผลักดัน คอยสนับสนุน คอยส่งเสริมครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานรถตู้เด้อครับพี่น้อง <coughs> ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ครับ ช่วงนี้โฆษณาเริ่มสิเข้าแล้วนะครับพี่น้อง ต้นเดือนโฆษณาบ่เข้านะครับ บ่มีโฆษณานะครับ ช่วงต้นเดือน ช่วงนี้โฆษณาเริ่มเข้าคลิปนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สนับสนุนด้วยทีมงานหลังบ้านครับ ทีมงานผู้ที่จะคอยดูแลปกป้องทรัพย์สินและชื่อเสียงของน้องทางบ้านนะครับ คอยเป็นหูเป็นตานะครับ คอยบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายไว้นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ